สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ เขาก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นพิเศษนะพี่นะ จะมาในกล่องสีทึบๆแบบนี้นะครับ อันนี้ปริได้มาจะเป็นซีลเดิมนะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะซีลเดิมกันว่าปริศ มีดวงดีขนาดไหนนะครับ เออ มาเช็คดวงกันหน่อยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีความสุดพิเศษคือเขาจะเป็นผลงานของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เป็นนักแกะพระนะครับ อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะพี่นะ เขาได้ฝากผลงานมาหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ที่โด่งดังและก็เป็นที่นิยมก็คือเจริญพรบน หกสิบสาม นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะพี่นะ เออ ถือว่าเป็นแบบฝีมือแบบ อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะพี่นะ ปริศว่านะ เพราะว่า งานออกมาสวยมากนะครับ นอกจากเจริญพรบนปี หกสาม นะครับ ก็มีเจริญพรล่าง เจริญพรกลาง แล้วก็รุ่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่ปริศทำคลิปวิดีโอไว้นะ ย้อนไปดูได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ในสายงาน พี เอช จี เอ เอ ซี ไอ นะครับ ก็จะเป็น ฝีมือของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ นอกจากอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เป็นผู้สร้าง แล้วก็เป็นผู้แกะบล็อกเองแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ออกในวันพิธีเปิด ฉลองกุฏิสงฆ์ด้วยนะครับ เนื่องจากกุฏิสงฆ์นะครับ ก็ได้จัดสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก็มีการฉลองเปิดพิธีนะครับ ฉลองเปิดกุฏิสงฆ์เนาะ และก็ที่สำคัญนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านก็ได้นี่นะพี่นะ เออ ท่านเองก็ได้มีพิธีพระราชทานน้ำสงฆ์ ผ้าไตรและไทยธรรมนะครับ เป็นพระราชทานจากพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ นี่นะพี่ พิธีใหญ่โตมากเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะ เออ นี่ แล้วก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน นี่นะครับ อือหือ แล้วก็ในวันนั้นก็มีพระรุ่นนี้ออกมานะครับ นี่ เขาก็จะมาในกล่องสีขาวๆแบบนี้นะ เป็นซีลเดิม พี เอช จี เอ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้ปริศจะได้รายการอะไรมาบ้าง แล้วก็เหรียญจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ เออ มา ในรุ่นนี้นะครับ เรามาดูกล่องนี้กันก่อนนะครับ นี่ ปริศเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เอฟ ซี ของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ ก็สะสมงานผลงานของแกมาหลายรุ่นเนาะ ยังไงรุ่นนี้ปริศก็ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่อ่าอาจารย์แกจัดสร้างเองแกะเองนะครับ แล้วก็แกได้ถวายให้กับหลวงพ่อพัฒน์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาทเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ มาถวายจริงๆเลยนะครับ นี่ มาดูกันนะครับ เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ยัง ยัง นี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เหรียญแรกมาเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะ เขาจะเป็นเหรียญทรง ทรงไข่นะพี่นะ นี่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ เป็นเหรียญทรงไข่ไร้ห่วงนะครับ แบบนี้ เออ เดี๋ยวค่อยมาดูความสวยงามกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเหรียญที่สองกันนะครับ รุ่นที่สองจะได้เป็นอะไรเอ่ย นี่นะ หนึ่ง อ่ะ นี่นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะ เอ๊ในรุ่นนี้ปริศจะดวงจู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะได้เนื้อที่เป็นเนื้ออโลนกันหรือเปล่านะ นี่นะ โอ้โห สวยๆนะครับ มา ลุ้นสุดท้ายนะครับพี่ มาดูกัน เออ ว่าดวงจะมีหรือเปล่านะครับ ในปีนี้นะ นี่นะ มา หนึ่ง อ๋อ ยัง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ สามลุ้นของปริศนะครับ ได้เนื้ออโลนหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองเหลือง สองเหรียญเนี่ย แล้วก็เป็นเนื้ออัปปาก้าหนึ่งเหรียญนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะพี่นะ นี่ สามเหรียญสามลุ้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ ดวงน่าจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้งานลงยาหรือว่าเนื้อนวะเลยนะพี่นะ เออ อย่างน้อยก็งานลงยาจีวรก็ยังดีนะครับ นี่นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับพี่ รุ่นนี้สวยจริงๆนะครับ เป็นฝีมือของอาจารย์บิ๊กเนาะ ก็ก่อนอื่นเรามาดูเหรียญนี้กันนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเหรียญ อ่า พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อก็จะใหญ่ๆชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ เรามาส่องดูความสวยงามของ อ่า งานแกะบล็อกดีกว่านะครับ นี่ อาจารย์บิ๊กแกะเองเลยนะครับ แล้วก็สร้างเองด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ โอ้โห รายละเอียดนะครับ ดูเปลือกตานะพี่นะ สวยคมชัดมากนะครับ เห็นไหมเอ่ย ผิวนะครับ รอยย่นรอยประสบการณ์นะครับ เป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับ เป็นเหรียญไข่ อ่า ขอบยกขอบเป็น อ่า นี่นะครับ เป็นยกขอบคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อือหือ ตรงสังกติจะมีตอกเป็น เอ่อ น่าจะตอกเป็นโค้ดพิเศษอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ปริศมองไม่ชัดนะ ต้องขออภัยนะพี่นะ เออ นะครับ แล้วก็ขอบนะครับ จะเป็นขอบคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เออ นี่ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ขนาดน้ำหนักเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหนักนะ หนักกว่าเหรียญ อ่า เหรียญไข่ในรุ่นอื่นที่ผ่านมานะพี่นะ อ่า แสดงว่าน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะพี่นะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สวยมากนะครับ จะเป็นเหรียญหลังเต่านะครับพี่ เป็นเหรียญไข่ไร้ห่วงหลังเต่าแบบนี้นะครับ นี่ สวยมากนะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ตามมาด้วยยันพุทธซ้อนนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ยันพุทธซ้อน แล้วก็ผิวด้านหลังจะเป็นแบบผดๆนะครับ จะเป็นผิวไม่ใช่ผิวเรียบนะครับ อ่า จะเป็นเหมือนเป็นผิวเม็ดทรายประมาณนี้นะครับพี่ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะเป็นยันจมนะครับ ยันพุทธซ้อน นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็ปริศจะได้หมายเลข อ่า อันนี้จะต่อเป็น อู้ ต่อเป็นพระพุทธนะครับ เห็นไหมเอ่ย เออ สุดพิเศษจริงนะครับ ไม่ค่อยเห็น อ่า ลักษณะอัตลักษณ์ที่เป็นพระพุทธแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ได้หมายเลข ห้าหนึ่งหก นะครับ ได้หมายเลข ห้าหนึ่งหก นะพี่นะ ส่วนจำนวนจัดสร้างนะครับ อันนี้ถ้าแยกเป็นเนื้อเนื้อปริศยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยสอง ลังเท่านั้นนะครับ จัดสร้างตามอายุของหลวงปู่ในปีนี้นะครับ ปีนี้หลวงปู่อายุ หนึ่งร้อยสอง ปีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยสอง ลังเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดให้เก็บจริงๆนะพี่นะ ในระบบจะมีเหรียญรุ่นนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยมากนะพี่ แล้วก็เราไม่เห็นเหรียญที่เป็นทรง อ่า ทรงหลังเต่าแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะ เออ สวยนะครับ ขอดูอีกรอบ อื้อหือ ผลงานของอาจารย์แกนะครับ สวยจริงๆนะพี่ สวยมากนะครับ นี่นะ โอ้โห ริมฝีปากนะครับ นี่ ลายสังกตินะครับ สวยคมชัด แล้วก็ทราบมาว่าเหรียญรุ่นนี้แพงจริงนะครับ ยิ่งเนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็งานลงยาจีวรนะครับ เป็นที่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าสายงานเนี้ยเขาจะลงยาน้อยมากๆ ยาจีวรก็แพงนะครับ ยาเป็นลงยาสีต่างๆก็แพงนะครับ เนื้อนวะแพงมาก เนื้อเงินแพง <laughs> โอ้โห แล้วก็เจอน้อยด้วยนะครับ ดังนั้นที่เราเห็นเนื้อที่เป็นแบบงานอโลนอ่ะ อาจจะมีเยอะนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้แบบเบานะครับ ราคาก็เป็นราคากลางๆนะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองเหลืองกันนะครับ นี่ สวยงามคมชัดนะครับ โอ้โห กล้องส่องพระปริศนี่คือสวยมากนะครับ นี่นะ เห็นรายละเอียดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ เก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลยนะครับ ของหลวงปู่นะ อันนี้ปริศ อ่า ดูไม่ออกจริงนะครับ อาจจะต้องส่อง อ๋อ เป็น อ่า โค้ดอะนะครับ แบบนี้นะ ที่เป็นเหมือนรอเรือสองตัวนะครับ นี่ อันนี้คือลายสังกตินะครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ เห็นแม้กระทั่งลายถักลายทอนะครับ เห็นไหมเอ่ย สวยจริงๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ เออ เป็นเหรียญหลังเต่านะครับ แล้วก็จะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะพี่ ด้านหน้าเหรียญเห็นไหมเอ่ย เป็นแอ่งกระทะลงไป แล้วก็ด้านหลังก็จะนูนออกมาแบบนี้นะครับ สวยๆนะ นี่ เออ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าปริศจะได้หมายเลขอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ นี่นะครับ เหรียญทองเหลืองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ อ่า เขาจะมีตอก อันนี้จะตอกเป็นอะไรเอ่ย จะตอกเป็นเหมือน อ่า เป็นตอกอะ เช่นกันนะครับ แล้วก็จะได้หมายเลข อ่า นี่นะครับ ได้หมายเลข สองหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ สองหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ตอกพระพุทธนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นผิวเม็ดทรายนะครับ เออ สวยจริงนะพี่นะ อือหือ อันนี้ก็น่าจะตอกอะเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมเอ่ย แต่ แต่เป็นคนละเนื้อน่าจะต่อคนละโค้ดกันนะ เออ แต่ยังอ่านไม่ออกนะ <laughs> นี่นะ เออ อาจจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันกับตรงนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ตอกออ่างนะครับ เนื้ออัลปาก้า นะพี่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองเหลืองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ปริศได้มานะครับ โอ้โห จริงๆ ถ้าเกิดจะให้เป็นเนื้ออโลนนะ ดวงน่าจะได้เป็นเนื้อแบบทองแดงผิวไฟไปเลยเนาะ จะได้ครบสามเนื้อ สามเนื้อสามแบบนะครับ นี่นะ เออ ได้เนื้อทองเหลืองมาซ้ำกันสองเหรียญนะ เสียดายนะ ถ้าเกิดโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดไปได้ไปเก็บเหรียญรุ่นนี้มาที่เป็นงาน rare item นะครับ เดี๋ยวจะมา อ่า ทำรีวิวให้พี่ๆได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้สวยจริงๆนะพี่ สวยมากนะครับ ดูริมฝีปากหลวงปู่นะครับ ดูนะ เออ สวยๆนะครับ สวยจริง พี่เก็บให้ได้นะพี่นะรุ่นนี้นะ วาระที่เขาออกมา ถือว่าเป็นวาระดีมากๆนะครับ ฉลองการเปิดกุฏิสงฆ์นะครับ หลังใหม่นะครับ แล้วก็ อ่า ผู้สร้างเองนะครับ อาจารย์บิ๊กเองก็ได้ถวายให้กับหลวงปู่ หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็เป็นวันเดียวกันกับที่เป็น อ่า พระราชทานส่งน้ำด้วยนะครับ นี่นะ เออ นี่ มา ไปดูด้านหลังกัน โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงามนะ อ่า ในเหรียญนี้ของปริศจะได้หมายเลขอ่า สี่ศูนย์หก นะครับ หมายเลข สี่ศูนย์หก นะ นี่สวยๆนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทำงานออกมาสวยมากสวยจริงๆนะครับ ต้องหาเก็บให้ได้นะครับ ปริศไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ปริศจะไปหาเหรียญที่เป็น rare item เนาะ ถ้าเกิด ราคาสูงก็อาจจะเป็นแบบแค่งานลงยาจีวร งานลงยาสีต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเก็บนวะมาได้นะ ก็จะเก็บมานะครับ แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าเนื้อนวะราคานี่ สามสี่ พันแล้วนะครับ เออ บางเหรียญก็เป็น ห้าพัน หกพัน เลยนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะเป็นนวะลงยาส้ม หรือว่านวะลงยาจีวร นวะต่อเก้ารอบนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าราคาเขาจะสูงตามความนิยมนะพี่นะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับปริศ ปริศไปตามเก็บแน่นอนพี่ติงนะครับ ไปตามเก็บชัวร์นะครับ ไปเอารายการที่แบบสวยๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี อีกแน่นอนนะครับ แล้วก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่าอยากให้เก็บนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ วาระดีนะครับ เป็นรุ่นวิเศษนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นงานของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ สร้างเองแกะเองนะครับ นี่สุดยอดของฝีมือแกะพระอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยๆ